สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ Asia Grand Home นะครับพาพี่ๆทุกท่านกลับมาพบกับหน้างานกำแพงกันดินอีกแห่งหนึ่งนะครับ สถานที่แห่งนี้เราได้มีโอกาสมาแก้ปัญหานะครับเนื่องจากลูกค้าอยากจะถมดินเพื่อปลูกสร้างบ้านนะครับแต่ว่าปัญหาคืออยากจะถมดินและสูงกว่าเพื่อนบ้านนะครับ กันดินสูง เก้าสิบ เซนนะครับเป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะพอดีที่พี่ๆทุกท่านหรือลูกค้าทุกท่านเนี่ยเลือกใช้บ่อยมาก เวลาเราถมดินเนี่ยคนนิยมถมดินที่ความสูงหนึ่งเมตรโดยประมาณนะครับเราเลือกใช้กำแพงเพียงเก้าสิบเซนข้างบนเราก็ฝากเหล็กไว้นะครับเพื่อที่จะ สามารถดัดแปลงเป็นระบบรั้วก่อหรือว่ารั้วตาข่ายรั้วลวดหนามนะครับหรือว่าเราจะใช้ทำตกแต่งอะไรต่างๆเป็นโครงสร้างในอนาคตนะครับก็สามารถทำได้บนคานกำแพงกันดินให้เราและเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ร่วมอาศัยกันได้ตลอดไปนะครับได้อย่างสบายใจในเรื่องของหมุดขอบเขตที่ดินนะครับ ในเรื่องของการรบกวนในเรื่องฤดูน้ำหลากนะครับปัญหาสารพันต่างๆนะครับผมช่างโน้ตและทีมงานยินดีให้คำปรึกษานะครับสามารถติดต่อได้ทางหน้าเพจ Facebook หรือว่าเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับสามารถปรึกษาสอบถามราคาในเคสนั้นๆนะครับเพราะว่าแต่ละแห่งก็อาจจะมีราคาหรือว่ามีปริมาณงานที่แตกต่างกันไปส่วนวันนี้ผมช่างนุและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ